คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาเล่น Pick a Card เหมือนเดิมนะคะ Pick a Card วันนี้ก็แปลกตานิดนึงนะคะ Pick a Card วันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อว่าชีวิตของคุณใน1เดือนนี้จะเป็นอย่างไร มีให้เลือก3กองนะคะกองที่1กองที่2ใบที่1ใบที่2แล้วก็ใบที่3นะคะตั้งจิตอธิษฐานเลือกใบที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้ก็กด pause นะคะแล้วก็ เลือก1ใบใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันนะคะเริ่มจากใบแรกเลยนะคะ ชีวิตของคุณใน1เดือนนี้นะคะก็ได้ใบนี้นะคะเป็นเพลง กอดค่ะ
โอบกอดหัวใจ ของฉันเอาไว้นานนาน แค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจากไป ใจมันวิวทุกที ก็ฉันให้นานเข้าไว้ ก็เธอช่างแสนมีความหมายกับฉันมากมายอย่างนี้ ความรักที่ฉันให้เธอไม่เคยให้มากเท่าใครเพียงกระซิบบอกหัวใจ เธอเธอคงได้ยินว่ารักเธอมากกว่าสิ่งใด
ไพ่ที่ได้ก็คือ Nine of Cups นะคะ ช่วงเวลา1เดือนจากนี้นะคะ Nine of Cups ใช่ไหม ก็น่าจะมี คนมาคอยให้ความรักความอบอุ่นกับคุณให้ความช่วยเหลือเมตตาคุณนั่นเองนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงเวลา1เดือนนี้นะ ก็ทำอะไรก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือโอบกอดไว้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เลือกใบที่2นะคะคุณได้ใบนี้ค่ะ วัดใจ
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ใบที่2นะคะก็ได้ Prince of Wands นะคะวัดใจกันไปเลยนะคะหมายความว่าไม่ว่าจะเจอ กับ ความท้าทายใดๆนะคะการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะสามารถจัดการได้ทั้งหมดทั้งมวลมีพลังกายพลังใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะวัดใจแล้วก็ไปถึงด้วยนะคะ อ่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เลือก ไพ่ใบสุดท้ายหรือใบที่3นะคะ คนที่ได้ใบนี้นะคะเพลงที่ เหมาะกับคุณในช่วง1เดือนนี้ก็คือ
นี่คือเงา
นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันจึงหนาวมันจึงยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนมาหยุดมัน สำหรับคนที่ ได้ใบนี้นะคะเลือกใบนี้เนี่ยในช่วง1เดือนนี้นะคะชีวิตคุณอาจจะมีความรู้สึกเหงาบ้างนะคะแต่ว่าก็ขอให้คุณเนี่ยโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะดูอย่างภาพนี้เนาะเป็นแบบ นักอวกาศคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ได้ดีมีความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างแต่ยิ่งสูงมันก็อาจจะยิ่งเหงาอะไรอย่างเงี้ยเนาะยิ่งแบบประสบความสำเร็จมันอาจจะแบบมีความรู้สึกเหงาๆบ้างอะไรเงี้ยก็ขอให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะก็จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็จบไปสำหรับ Pick a Card ในวันนี้นะคะเป็นธีมเพลงนะคะเพลงที่สื่อถึง ชีวิตของคุณในช่วง1เดือนนี้นั่นเองนะคะก็หวังว่าจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เป็นเรื่องปกติของการทำนายแบบภาพรวมนะคะก็ใครตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย